So early in the game.
โดนโรดิโก้โรดิโก้อ่ะโยกโยกโยกเข้าในไปหนึ่ง
Yeah, and that's not totally surprising. The manager obviously felt
มาไงเ อาต่อโยกอีก เอาแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง MOMO TARO Channel วันนี้มาอยู่กับในเกม PES2020 วันนี้จะมาไต่แรงค์ 1,200นะครับ จะใช้ทีม แมนยูนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันในเกมเลยครับ
Has a special place
เริ่มเคลียร์มา เจมี่วาร์ดี้ เกงโกโลกองเต้
killing
มาตินโอเดการ์ด นี่ได้เป็นดาวรุ่งมาดริดนะ
so very, very long, and it means
เนม่า อาราบา เอากระตุกกระตุก มาตินโอเดการ์ด
not be more beautiful.
ผ่านมา เอ็งโกโลกองเต้ ฮาคิมซีเยก นี่นักเตะใหม่เชลซี โชชัวคิมิดเบิร์นมา ไม่ถึงชีเซ่นะ ชีเซ่หรือชีซ่า อ้าวเบิ้ลโรดิโก้ แทง อย่างนี้ต้องแทง หลุดครับ เลวาน ฟันไดว่าไง ฟันได อ้าว ฟันไดเสียบ จบ อย่างนี้จบ ยังไงก็แดง จังหวะนี้ มันจะนอกกรอบนะ อ้าว จบไป ใบแดง โอ้โห 6 นาทีเหลือ10คนแล้วนะ ฝั่งนั้น
Given his marching orders.
6 นาทีเหลือ10คน โอ้ ดูเสียบดิ ภาพช้า
But
ไม่โดนบอลเลยอะ โดนคนอะ แล้วเลวานล้มแบบ
the rest of the game with 10 men.
คุกเข่าลงไปเลย
Avoidable and unnecessary, but it makes you think that
ฟรีคิกเหรอ น่าจะเป็น พอลสโคนะ
he was trying to intimidate.
น่าจะยิงดีสุดแล้วมั้งในทีมเนี่ย
We have the first set piece of the game.
บูโน่เห็นเล่เยอะๆอย่างนั้น ผมว่ายิงไม่ดีนะ พอลสโคยิงดีกว่านะ
Himself from here.
ผมไม่ต้องอะไรมากครับ เราปัดไป เรียบร้อยไปดี 1-0 7 นาทีนะ 7 นาที 1 ลูก
From the skipper.
ได้อยู่
Our impartial coach, you couldn't ask for a more spectacular start to the game.
ดูดิ โอ้ ไม่ต้องอะไรมาก
And with the skipper
เอานิ้วปัดๆไปก็เข้าแล้วเนี่ย
too, it just lends the moment.
เริ่มเชียร์ใหม่ เจมี่วาร์ดี้
This was unexpected, a change so early in the game.
กองเตะส่งมาฮาคิมซี เยก โดนโรดิโก้โรดิโก้อ่ะ
Being made here,
โยก โยก โยกเข้าในไปหนึ่ง
Yeah, and that's not totally surprising.
มาไง เอาต่อ
The manager obviously felt his defence needed
โยกอีก ยิง โอ้โห
Manchester United.
จะยิงอยู่แล้วเมื่อกี้
Well, it was deliberate, it was cynical, and
โดนสกัดขาหรือเปล่า เห็นดูภาพช้าหน่อย
have to understand the frustration of being denied a clear opportunity.
แบบ แต่หลบ ไปแล้ว อ๋อ โดนชนนั่นแหละจังหวะนี้ โอ้โห อ้าว ฟรีคิกอย่างนี้พอสโคก็ยิงอีกดิ
This, more or less, is the same position.
ลูกสองมาปะลูกสอง
Muscle memory just needs to be triggered now, doesn't it?
พอสโค พอสโค ไอคอนิก
He's shaping up to have a crack from here.
ปัดมาปัดไปเหมือนเดิม ให้มันเข้ากรอบพอ อย่างนั้น โอ้ยิงง่ายนะ พอสโคแบบ อีกตัวหนึ่งยิงฟรีคิกดีๆ ผมว่าเป็นเลโอนาเมสซี่นะ อันนั้นก็ยิงเข้าง่ายมากเลย
No time. And he's produced a beauty.
2-0แล้ว เพิ่งต้นเกมอยู่เลย 2-0 ละ เคลียร์มาเจมี่วาร์ดี้ส่งมากองเตะ
Manchester United have a couple of goals without reply.
เนมา
It's 2-0.
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition looked completely stunned.
อาราบ้า ส่งมาเน มา เอาแบ็คปีกซ้ายเขา
I'm not sure they could gather themselves.
ไม่มีนะ กองเต้เสียพอสโค แทงขวา
Just brushed off the ball there.
ไม่ถึงแซกนะปี้นะ
Alaba does well there, alert.
ฮาคิมซีเอก ดีดมาโชโชคิมิดเบิ้ลมาชีเซ่
Chiesa
ชีเซ่ดึงไม่ผ่านอฟองโซเด
finds himself eased off the ball.
วี แทงมาแล้วโรดิโก้ โรดิโก้ ตัดในไป
He gets past his man.
มาต่อ เอาเขาไม่เข้านะ
And the ball's
นึกว่าเขาจะเข้านะเมื่อกี้เลยกดโยก
Lenglet very firm in standing his ground there.
เสียไปอาร์แต่ติดเจมี่วาดี้เอามาดิ
It is a tight full contact contest.
1-4อ่ะมาดิ เนมาพักบอลส่งมากองเตะเบิ้ลคืนเนมา เนมา ออกซ้ายไปอาราบ้า
It's Alaba.
เขาเอามาตินโอเดการ์ดออกนะแล้วเอาลอง
Challenge, he just stood firm.
เล่กองหลังลงมาแทนนะ
And now the breakaway.
แทงไปแซกนะบี้
And it's got through.
ปาดมาโรนิโก้ถึงไหม ไม่ถึงนิดเดียว
Well read, he sorted that out.
เอามาฮาคิมซี ดีดออกขวามา
Could have been in, just needed a better final ball.
คิมิด ชีเซ่
Ah, quality deserted them when they really needed it.
ฮาคิม ซี ดีดออกแล้วฮาคิมซีดีดดีไงติดเดลิท เดลิทปาดมาโรดิโก้อ้าวโรดิโก้เจอเดลิท อ้าวหลุด
Well played, he saw that coming.
หลุด โรดิโก้
Going through.
โยกไปหนึ่ง โอ้โหเขาเสียบนะ อ้าวไม่ฟาวหรอวะ
Great strength, too strong for his opponent.
อฟองโซเดวีเทียโก้คันตาละ
Thiago.
จ่ายมาบูโน่เฟอร์นันเดสหมุนไปหนึ่งโอ้ติดเนมา เนมา
Chiesa.
ชีเซ่ เอากระตุกกระตุก ออกซ้ายไปอาราบ้า กระตุกหัว
Lenglet.
กองเตะ อาราบ้า
Manchester United
ออกซ้ายมาจ่าย มาเนมา
are in control here on the brink of half-time.
ตรงกลาง เนมาออกขวามาฮาคิมซี
And it's Ziyech.
ดีดีแล้ว ชอบดีจริงๆเลยฮาคิมซีเนี่ยเอากระตุกหลุด
Hoists it forward.
อ้าวกดไม่ติด เนมา
Neymar with a shot!
เกือบโด เกือบโดสเตเกนไม่ต้องชี้มงชี้ไม้อะไรมึงยังไม่ได้เซฟอะไรเลย เปิดมา เลวานดอฟสกี้ โมไม่ได้นะเทียโก้ได้อยู่ บูโน่เสียโอ้เสียตรงกลางเลย
Bruno Fernandes.
ฮาคิมซี
Ziyech.
โอ้โหดึงโคตรสวย ดึงโคตรสวย
Chiesa gets the better of his man.
ชีเซ่ ติดเดลิทเดลิทออกซ้ายมาโรดิโก้โอ้จับบอลยาวอีก
Kimmich.
เหนื่อยแล้วมั้งไม่จบครึ่งแรกเลย
Gets it back.
เดลิทจ่ายเสียอีกแล้ว
De Ligt
ลองเล่ยังไง ลองเล่ที่เปลี่ยนกับมาร์ตินโอเดกา
into the right position to intercept.
อาราบ้าจ่ายติด บูโน่เฟอร์นันเดส ถึงเลวาน
Bruno Fernandes
โอ้เลวานจับบอลไม่อยู่
plays it forward.
สงสัยต้องเปลี่ยนแล้ว
First 45 minutes mark.
อ่ะจบครึ่งแรก
What have we learned from the first 45 minutes?
ก็
Oh, they had their opponents reeling in that half, Peter.
ครึ่งหลังจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อเลยครับ เอาเลวานออกนะเอากิฟมันลงมาแทน
Here we go again.
แล้วก็เอา บูโน่ เฟอร์นันเดสออก แล้ว ก็ เปลี่ยนเอา
Quite a run, and he's not done yet.
มาคิทยาลงมา แล้วก็ คาเซมิโลเข้า
Oh, it's a fine challenge, and it goes his way.
มาแทนเทียโก้คันตาลา เราจะแพ็กเกมรับแล้ว
De Ligt did well to emerge with the ball.
เอาคาเซมิโลกลางรับ ลงมาแทนนะ
It's a contest to keep an eye on.
อ้าวมาคิทยานชนไปดิเนม่าเหนื่อยแล้วมั้งเนม่าเนี่ย กิฟมันวันทู กับโรดิโก้เนม่าหมุนกิฟมันหมุน
And it's Griezmann.
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมอยู่ จ่ายให้เพื่อนมิกกี้ยิง ยิงติด
Shot a goal!
น่าจะเอากิฟมันยิงเลย
Oh, they really should have been made to pay.
ว่ะฟันได ว่าไง โอ้ฟันไดยืนคู่กับเด ลิทบอกเลยแข็งโป๊กกองหลัง
De Ligt positions himself well and cuts it out.
โรดิโก้ไม่เล่นว่ะลูกโมง
It's been intercepted, and that will come to nothing.
ไฮคิมซีเอก โอ้โหดึงสวยกะ คิมิด ชีเซ่ ออกขวาออกคิมิดวิ่งโอ้โหสวยสวยลุงเนี่ย
Kimmich is charging up on the overlap.
อย่าให้เปิดอย่าให้เปิดฟันไดอย่าให้เปิด
Gets away from his opponents.
เปิดไป เอาไปเตะตีเขาอีกเดลิทเปิดได้อยู่
Out to the right.
แซงน้ำบี้คืนมามาคิทยานเอาย้อนอีก มาคิทยานเพื่อนวิ่งแล้วเพื่อนวิ่งแล้วโอ้จ่ายติดอีกอฟองโซเดวี่ต่อมาพอสโค จากยิงฟรีคิกไปเงียบเลยนะฟอสโคเนี่ย
Scholes.
คิ มิส
Oh, good interception.
โจชัวคิมิดหมุนว่าไงเอาจ่ายมาลองเล่ยังไงยังไงลองเล่
Oh, that is asking for trouble.
โดนเลย โดน
And the shot!
โอ้โหยิงกะโอ้โหยิงไป ตรงกลางนะ
This could fall anywhere.
ก็ยิงออกข้างแล้วเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้คลิปมันเอ้ายังเอ้าชุลมุนนะหน้าประตู
Neymar.
ออกซ้ายมาอาราบ้าลากขึ้นมา จ่ายมาโอ้โหเนมาสกิดเจมี่วาร์ดี้น่าจะ เสียจังหวะไป
And again, they were up against stubborn defending.
เลย พอสโค คาเซมิโล
Casemiro.
โรดิโก้เบิ้ลมามาคิตยานออกขวาดิ
It's Mkhitaryan.
แซงนาบี้
Mkhitaryan gets it out to the wing.
เร็วกว่า เบียดไป ดึง
Gorgeous control there.
จ่ายดิมาคิตยานรออยู่โอ้น่าจะล้ำนะถ้าถึง ถ้าจ่ายถึงน่าจะล้ำหน้านะเนี่ยมันเหนื่อยแล้วเนี่ยมามันเหนื่อยแล้ว
Gnabry battles to win it back.
กิตยาน กิตยานดิวิ่งแล้วเนี่ยโอ้โรดิโก้อะไรวะ
Well, the crowd clearly like what they just saw.
คิมิส ซีเอก
Some real no-nonsense defending.
ยิมซีเอกรอเพื่อนอยู่เนมาเหนื่อยแล้วเหนื่อยจริงๆเปลี่ยนออกเลย
Foot in.
ลองเล่
Lenglet.
ลองเล่ว่าไงเพื่อนอยู่เพื่อนจ่ายอยู่ออกซ้ายมาอาราบ้า อาราบ้าหมุนเนมา
Neymar.
แทงต่ออาราบ้าไม่ถึงนะอาราบ้าวิ่งเอ้า โอ้โหจ่ายตีก็อีก จิมมี่วาดี้ไขว้ชีเซ่ไม่ได้ยิงฟันไดเคลียร์เคลียร์ ดิต่อขวามา โทมัสปาเตออกมามาคิดทยาน ซ้ายมาแซงนาวีเร็วกว่า
Mkhitaryan
เร็วกว่า
goes looking.
เออนั่นแหละ
Gnabry. He's got away.
เพื่อนรออยู่เพื่อนรออยู่ ดีดไม่ถึงนะโอ้โหของเต้มันดักบอลดีจริงเลยตัวนี้ โรดิโก้จะปั่นนะเมื่อกี้ ไอคิมซี
Manchester United
เสียคาเซมิโร่
really have been alive to interceptions and picking off any loose balls.
พอสโคกิฟ มันวันทูคาเซมิโร่ ถึงไหม เอาโซเดวี่เปิด
He's left his man.
ติดอีกแล้ว ชุลมุนหน้าประตู อ้าวจบแล้ว
And that is that.
2-0 นะทุกคน อันนี้แรง 1,200 นะ
Manchester United
ก็ถ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
get the more driven side, probably the better side.
กดแชร์ กด ติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่อง Momo Taro Channel ด้วยนะครับ
Nobody is arguing about the result. Probably sum up what we've witnessed.